อ่ะอันนี้ก็เป็นคลิปพิเศษนะครับ เป็นการวาดกราฟ ของฟังก์ชันตรีโกณมิติ นะฟังก์ชัน sine ฟังก์ชัน cos ฟังก์ชัน tan ธรรมดาวาดไปละ นะเพราะต่อมาครูจะวาดข้อเดียวเลยนะครับ ก็คือวาด ฟังก์ชัน ที่ครูจะวาดในที่คือฟังก์ชัน y เอาเส้นหนานิดนึงตื้อโอเค คือฟังก์ชัน y ลบ สาม y ลบหนึ่งแล้วกัน เท่ากับ เอ่อ สาม sin สอง x ลบ เอาเป็นพายส่วน เอ่อ สามแล้วกัน นี่ เป็น y ลบหนึ่งเท่ากับสาม sin สอง x ลบ พายส่วนสาม นะครับกราฟกราฟนี้จะวาดยังไง วาดยังไง เราต้องเริ่มต้นที่ กราฟเริ่มต้นก่อนก็คือกราฟ y เท่ากับ สาม sin สอง x กราฟ y ลบสาม sin สอง x ต้องมาจากอะไรครับ มาจาก y เท่ากับ สาม sin x แล้วก็ มาจาก y เท่ากับ sin สอง x ด้วยใช่ไหมกลับไปกลับมานะ แน่นอนสุดท้ายก็ต้องเป็น y เท่ากับอะไรครับ sin x อือฮึ มาดู y เท่ากับ sin x ก่อนเนาะอันดับแรกนะครับ ปั๊บครูก็จะวาดพิกัดก่อนเนาะ พิกัดปึ๊บนี่เป็นพิกัดแกน x นี่เป็นพิกัดแกน y นะครับอันนี้ y อันนี้ x y เท่ากับ sin x จะเริ่มต้นจากตัวนี้ก่อนนะ เริ่มต้นจาก y เท่ากับ sin x ก่อนนะครับสิ่งแรกที่เราเห็นก็คือว่าอะไรครับคาบคาบเป็นเท่าไหร่ คาบคือ สองพาย ใช่ไหมครับ แอมพลิจูดล่ะ คือหนึ่งแสดงว่าเส้นนี้ต้องเป็นเส้นกำกับนะครับเส้นที่ขอนี้แทนให้เป็นหนึ่งหน่วยแล้วกันโอ้ มันครูให้ตัวนี้เปิบ นี่ เป็นเส้นกำกับให้มันอยู่ตรงไหนดีอยู่ตรงตรงนี้ก็แล้วกันจะใหญ่ๆหน่อยเนาะ ชึบนี่ เอาข้างล่างด้วย โอเคเป็นนี้ข้างล่างนี้ก็เป็นหนึ่งโอเคนี่ประมาณนี้เนาะเพราะอันนี้ก็จะเป็น หนึ่ง อันนี้ก็จะเป็น ลบหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นศูนย์ประมาณนี้ในแกน y ใช่ไหมครับแล้วคาบ คาบเป็นสองพายในวิดีโออ่ะ ก่อนหน้านี้ในวิดีโอรวมอ่ะครูก็บอกแล้วว่าให้เราแบ่งเป็นสี่บล็อกใช่ไหมครับบล็อกละ คาบส่วนสี่ เพราะฉะนั้นสองพายเนี่ย สองพายส่วนสี่ได้เท่าไหร่ครับ ก็คือพายส่วนสอง ใช่ว่าบล็อกละ พายส่วนสอง โอเคไหมบล็อกละพายส่วนสองเพราะครูก็ใส่บล็อกบล็อกเลยครับ <coughs> สีเขียวแล้วกันเนาะเป็นบล็อกเอ่อเอาเป็นแค่นี้แล้วกัน นี่เอ้าไม่ตรงขออนุญาต นี่พายส่วนสองนะ นี่จะเป็นพายส่วนสองนี่บล็อกละพายส่วนสองนะครับ ปั๊บบล็อกละพายส่วนสองปั๊บใส่ปึ๊บพายส่วนสอง อือฮึเอา ไม่ตรงปึ๊บเอาใหม่ นักเรียนก็ประยุกต์เอานะว่าถ้าจะใช้มือใช้กระดาษในห้องสอบเป็นกระดาษ เราจะต้อง เตรียมการยังไงนะครับตรงนี้ ปั๊บอือฮึ อืมแล้วก็อ่านโจทย์ดีว่า อาจารย์ค่อยวาดกราฟ x จากไหนถึงไหน นะครับเพราะครูจะลองวาดกราฟจาก x จากลบสองพายถึง สองพายนะครับพอลงเสร็จปุ๊บสเกลครับคราวนี้ สเกลต้องเป็นอะไรเอ่ย สเกลต้องเป็นพายส่วนสอง พาย สามพายส่วนสองแล้วก็ สองพายฝั่งซ้ายก็เป็นลบ พายส่วนสองลบ พายลบสามพายส่วนสองแล้วก็ลบ สองพายครูเคยบอกแล้วว่า เวลาที่เราหา เราต้องวาดอะไรครับวาดเป็นหนึ่งคาบก่อนใช่ไหม เพราะใหญ่พอไหมโอเคใช้ได้เพราะครูวาดเป็นวาดเป็นหนึ่งคาบก่อน เพราะหนึ่งคาบ จุดเริ่มต้นของคาบให้สอง ให้ตัวเนี้ยให้ x เป็นศูนย์ใช่ไหมจุดเริ่มต้นของคาบอ่ะให้ตัวเนี้ยมุมตัวเนี้ย ให้เป็นศูนย์ แล้วก็ x เป็นศูนย์นั่นแหละแล้วก็ให้ตัวสุดท้ายเนี่ย เป็นสองพายก็ x ก็เป็นสองพายแสดงว่ามันเริ่มต้นที่ศูนย์จบที่สองพายครูก็ใส่เลยครับ เริ่มต้นที่ศูนย์จบที่สองพายหนึ่งคาบปึ๊บเป็นอย่างนี้ ปั๊บขึ้นมาพีคปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บจบนี่คือหนึ่งคาบ เสร็จปุ๊บครูก็วาดต่อเลย วาดต่อได้ยังไงล่ะก็วาดไม่ได้ว่าถ้าจะวาดต่อนี่ไงครับก็ลงมาอย่างนี้เห็นไหม เห็นไหมก็ลงมาอย่างนี้อันนี้ก็วาดต่อปั๊บคาบลงมาอย่างนี้อืมวาดอาจจะไม่สวยนะปั๊บอย่างนี้เห็นไหมครับเพราะกราฟที่เราทำนี่คือกราฟจากอะไรเอ่ย เห็นไหม อืมแค่นี้เพราะฉะนั้นเขาถ้าอาจารย์ต้องการศูนย์ถึงสองพายก็ตัดนี้ออก เอ้ยต้องการลบสองพายถึงสองพายกราฟจบแค่นี้นี่คือ y เท่ากับ sin x เห็นไหมอือนี่คือ y เท่ากับ sin x นะ ต่อไป ถ้าเป็น ต่อมานะวันครูจะก๊อปอันนี้มาอีกปั๊บนี่คือ y เท่ากับ sin x ปั๊บเอามาเอามาต่อเอามาต่อ คัดลอก อือฮึ กลับมาต่อไปเป็น อืม เป็น y อ๋อขออนุญาตเป็น y เท่ากับ sin สอง x มาที่นี่ เมื่อกี้ sin x เฉยๆที่ y เท่ากับ sin สอง x แต่ที่ครูเคยบอกถ้า y เท่ากับ sin สอง x เราก็แค่มันเป็นกราฟเดิมใช่ไหมแต่ความต่างคืออะไรครับตรงนี้เอง สอง x เท่ากับศูนย์กับ สอง x เท่ากับพายสองพาย เพราะใน x เป็นศูนย์กับ x เป็น พายแสดงว่าคาบหนึ่งก็ต้องตั้งแต่ศูนย์ถึงพายเห็นไหมครับศูนย์ถึงพายแสดงว่า คาบหนึ่งก็ต้องเป็นพาย ไหม คาบคือพายเพราะฉะนั้นคาบส่วนสี่ก็คือพายส่วนสี่บล็อกละพายส่วนสี่ตัวนี้ครูต้องแก้ตัวเลข เป็น ส่วนสี่บล็อกละส่วนสี่เห็นไหมครับตัวนี้ก็ต้องเป็นส่วนสี่อันนี้ก็ต้องเป็น สองพายส่วนสี่ ก็คือพายส่วนสองเห็นไหมนี่ก็สามพายส่วนสี่อันนี้ก็เป็น สองพายส่วนสี่หรือ แล้วก็จะเป็นอะไรครับสี่พายส่วนสี่หรือสองพาย นั่นเองสองพายส่วนสี่ก็คือเป็นพายส่วนสองใช่ไหมครับพายส่วนสี่พายส่วนสอง สองพายส่วนสี่สามพายส่วนสี่พายส่วนสี่ก็ต้องคือพาย อันนี้ก็ก็เป็นพายธรรมดาเห็นไหมมันไม่ใช่สองพายเหมือนเดิมนะ อันนี้กราฟมันทับไม่เป็นไรพายธรรมดาฝั่งซ้ายก็ก็เช่นกัน เป็นลบพาย ลบพาย อันนี้ลบพายส่วนสี่ลบพายส่วนสองแล้วก็ลบสามพายส่วนสี่ นี่ แล้วก็ลบสองพายส่วนสี่หรือว่าลบ พาย ลบพายนั่นนั่นเองก็นะมาตามนี้เนี่ยแค่นี้เห็นไหมเพราะความต่างคือแค่อะไรครับ แค่สเกล สเกลเปลี่ยน เห็นไหม สเกลเปลี่ยนนะเพราะต่อมาถ้าครู พับ คัดลอกนิดนึง ปั๊บต่อมา อืม เป็น sine นี่ก็เป็น sine อะไรเอ่ยเป็น y เท่ากับ sine เอาเป็น สอง x ลบ บวกพายส่วนสามเอาไปลบลบไปอะ ลบพายส่วนสามนี่เหมือนเดิมเพราะคุณต้องดูเริ่มต้นให้ สอง x ลบพายส่วนสามเท่ากับศูนย์ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น x เป็น พายส่วนหก สอง x ลบพายส่วนสาม เท่ากับสองพายเพราะ x เท่ากับเท่าไหร่นี่ เอ่อเจ็ด พายส่วนหก ใช่ไหมครับเจ็ดพายส่วนหกประมาณนี้เพราะคาบเป็นเท่าไหร่ครับ คาบก็จับลบกัน ลบพายส่วนหกก็เป็นหกพายส่วนหกก็คือพาย คาบเป็นพายแสดงว่าห่างกันทีละเท่าไหร่เหมือนเดิมห่างกันทีละ พายส่วนสี่เหมือนเดิมเพราะสเกลเหมือนเดิมครับเพราะครูลบนี้ออก สเกลเหมือนเดิมห่างกันทีละพายส่วนสี่สเกลเหมือนเดิมต่างที่กราฟจุดเริ่มต้นคือคือใคร จุดเริ่มต้นคือ พายส่วนหก อยู่ไหนเนาะพายส่วนหกประมาณไหนเนาะพายส่วนหก พายส่วนหกก็คือ พายส่วนสองแบ่งเป็นกี่หน่วยแบ่งเป็นกี่ส่วนสามส่วนเท่ากันใช่ไหมครับพายส่วนสองแบ่งเป็นสามส่วนเท่ากันเพราะพายส่วนหกก็น่าจะอยู่ประมาณนี้ นี้อ๋อไหนล่ะ ประมาณ นี้ นี้ก็แล้วกันเนาะประมาณนี้นี้ประมาณนี้เพราะพายส่วนหกก็น่าจะประมาณนี้ นี่จบที่เท่าไหร่ครับ เจ็ดพายส่วนหกก็คือ ก็คือเป็นพายบวกอีกพายส่วนหก เพราะพาย ตัวนี้ก็เป็นพายเนาะปึ๊บแล้วอันนี้ก็คือพายธรรมดาพายบวกพายส่วนหกก็จะเป็นประมาณนี้ ประมาณนี้นี่เพราะกราฟจะเป็นอย่างนี้ครับ เห็นไหมเห็นกราฟไหมมันก็จะเหลื่อมๆใช่ไหมครับจากเดิมเพราะเดิมที่ครูจะขึ้นมาอย่างนี้ปึ๊บลงมาอย่างนี้ ลงมาอย่างนี้ปึ๊บไม่ใช่ละ ครูต้องมาไงครับเลื่อนมาตรงนี้นี่ นี่แสดงว่าตรงนี้ก็คือจุดอยู่ตรงนี้ นี่ประมาณนี้ โอเคไหมอืมนี่คือคาบคาบหนึ่งที่เหลือก็แค่อะไรครับ เราก็ปั๊บอืมย้ายมาเห็นไหมกูเริ่มต้นเห็นไหมกูมาเขียนตรงนี้เนี่ยอยากได้จากไหนที่ไหนล่ะก็วางเอาสิ เนี่ยแค่นี้เห็นไหมสำคัญอยู่ที่อะไรเอ่ยอยู่ที่จุดเริ่มต้นกับจุดสิ้นสุดของคาบคาบนั้นนะครับปั๊บตรงนี้นี่คือสำคัญ ที่เหลือก็วาดตาม แนวไปเลย เห็นไหมอือฮึ ประมาณนี้เพราะฉะนั้น อย่างที่บอกถ้าครูใส่เป็น y เท่ากับสาม sin สอง x ลบพายส่วนสามอ่ะมันคือกราฟกราฟไหนมันคือกราฟเดิมแค่เปลี่ยนอันนี้จากหนึ่งเป็นสามลบสามนั่นเอง แอม amplitude ไงเปลี่ยน amplitude คือความยาวสูงสุดใช่ไหมล่ะ อืมแค่นี้ แล้วถ้าเกิดว่า อันนี้เนาะ ปึ๊บ อืมสุดท้ายถ้าเกิดครูต้องการเขียนตัวนี้ล่ะ y ลบหนึ่งใช่ไหมเท่ากับ สาม sin สอง x ลบพายส่วนสามปึ๊บอย่างนี้มันคือกราฟกราฟนี้ใช่ไหมครับแต่มันมีอะไรเพิ่ม เพิ่มเติมมี y ลบหนึ่งเพิ่มเติมเข้ามานะครับถ้า y ลบหนึ่ง เราจะเลื่อนกราฟขึ้นไปกี่หน่วยหนึ่งหน่วยแค่นั้นเอง นะเพราะครูจะวาดขึ้นไปเพราะครูขออนุญาตเขียนกราฟยาวๆเลยนะ เพราะกราฟยาวๆของครูก็จะเป็นอย่างนี้ปึ๊บอย่างนี้ อืมอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมกราฟยาวๆปั๊บอย่างนี้ประมาณนี้ประมาณนี้โดยประมาณนะประมาณนี้เนาะ นะเพราะครูก็จะเลื่อนกราฟเนี้ยขึ้นไปอีกหนึ่งหน่วย นี่อันอันนี้มันสามใช่ไหมล่ะขึ้นไปหนึ่งก็น่าจะประมาณ นี่นี่ตำแหน่งตรง ตำแหน่งหนึ่งหนึ่งหน่วยคือปึ๊บขึ้นมาอีกนิดนึงเห็นไหมต่ำสุดก็ขึ้นมา อีกหนึ่งก็น่าจะประมาณนี้ปั๊บนี่ หนึ่งหน่วยขึ้นมาอีกแค่หนึ่งใช่ไหมครับ นี่แค่หนึ่งปั๊บประมาณนี้อือฮึซึ่งทำให้เส้นเนี้ย เส้นกำกับเส้นเส้นเส้นใหม่เนี้ย เนี่ยเนี่ยเส้นเนี้ย คือเส้น y เท่ากับสี่ แค่นี้เองแล้วเส้นข้างล่างนี่นี่นี่ จากจากเดิมอ่ะ มัน y เท่ากับลบสามใช่ไหมครับข้างล่างก็จะเป็นลบสอง แค่นั้นเองเห็นไหม นะแค่นี้ครับจบครับโอเค